มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ
อัน
มาแล้วครับพี่น้องครับ
พระอาจารย์ขอ ตำราพิธีบวงสรวงแล้วก็
มาแล้วครับพี่น้องครับ
เจ้าหน้าที่ขอเก้าอี้หลุย
สุดยอดเรือ
เจ้าหน้าที่ผู้เบานอกจากนี้ผู้เบาของวัดศรีสมบูรณ์ขอเก้าอี้หลุย ออกมาในเด้อ เอามาซอยกันอาจารย์เออยู่ที่ไหนหรือเจ้าหน้าที่ที่มาจากอบต.สำโรง มาช่วยกันยกเก้าอี้มา แล้วก็เก้าอี้สีขาวด้วยเนาะ นิมนต์พระไปนั่งใส่ เดี๋ยวก่อนเด้อขออนุญาตนั่งเป็นประธานอย่าปาก ขอเจ้าหน้าที่ช่วยยก เก้าอี้หลุยในห้องในศาลาการประเรียนมาให้ด้วย ได้ยินบ่เจ้าหน้าที่วัดศรีสมบูรณ์
อุ้ย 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 อุ้ยนางเอกบ่จ้า
พอถือให้แน่
อิหยัง
โทรศัพท์
ไปใส่เบิด ตอนนี้หมอลำเข้ามาแล้ว เบิ่งตำราครับ เมื่อนี้ผู้ใดแต่งตัวสวยผู้นั้นที่ถือเลขสาธุ หนาวเมื่อใด ผู้แต่งตัว มีคนฝากเงินมาให้หนูด้วยนะจากกรุงเทพ แล้วก็มีคนฝากใบสีพญานาค จากอุดรธานีมาให้หนูด้วย โคตรโพ่ หลวงตาก็มีแนวฝากด้วย บอกผู้ใดอยากได้ขึ้นไปเอา
ขอมาอีกด้วยนะครับ4ตัวมาอีก2ตัวนะครับเอามาให้อาจารย์นักดนตรี มีขานะบอ ครับตอนนี้นะครับ น้องอุ๋งอิงนะครับ น้องหมอนอิง
เจ้าเตือนในเรื่องพญานาคบอน้องอุ๋งอิงบอกว่าหนูเคยเห็นแต่ในบันไดโบสถ์ ฮะเอามาลูกเอามาให้พระสงฆ์พนังตรงนี้
วันนี้น้องอุ๋งอิงนะครับน้อง
ยับออกจากพระศิวลีส่วนหนึ่งพ่อคนได้ไหวเด้อ
คุณพี่ยุทธ
ผู้ใด
พ่อยุทธนะครับ
พระสงฆ์มาหลายเด้อขอเก้าอี้ขาวมาด้วยเพื่อการร่วม นิมนต์คณะสงฆ์นั่งเป็น สิริมงคลให้กับเราเนาะ
หมอลำขยายอีกก็ได้นะครับขยายไปอีก
เอาเก้าอี้ขาววางข้างบนกองอำนวยการเด้อแต่ว่า นิมนต์ทำอีกครับพระสงฆ์ครับอย่าไปกวนนาดางเขาครับนิมนต์ทำอีกครับ ท่านประธานที่เคารพนิมนต์ครับ พระสงฆ์นะครับขอนิมนต์นะครับนั่งต่อกันไปเลยนะครับ ท่านด็อกเตอร์ นั่งตรงนี้ก็ได้นั่งด้วยกันนั่งขึ้นไปนั่งท่าน แขกผู้มีเกียรติ อุ๋งอิ๋งอยู่ใส่หรอ
อยู่พี่ค่ะ
นั่งเรื่องนั้นได้ลูกนั่งเรื่องนั้นได้เตรียมเก้าอี้ให้นั่งนั่งรวดพระบาปหรอก
นั่งเทิงนี่ลูก
คุณแม่แก้ว
นั่งเทิงกันลูก
พระอาจารย์ครับเราจะเริ่มจากตรงไหน
ท่าน ต้องขอ ต้อนรับ ท่านนายกเสนัทอุดมทรัพย์ นายกเมืองบัวจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นมาเป็นเกียรติเด้อสาธุ ขออนุโมทนาบุญ เนาะ
ไม่อยู่เลยฮะ
ขอไม่สองตัวเด้อ
ไปกันไปนั่งเทิง
แต่ว่าพระอาจารย์ทำความเข้าใจนะลูกนะ พิธีนี้เป็นพิธีบวงสรวงจริงเดี๋ยวกันเด้อ เดี๋ยวกันจะท่านเป่า พิธีนี้เป็นพิธีบวงสรวงจริง รอพระอาจารย์องค์การแล้วจังค่อยว่าเนาะอันนี้เอาจริงอันนี้เป็นสิริมงคลของศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงพระอาจารย์จะทำพิธีบวงสรวงจริงเนาะผู้ใดเป็นหัวหน้าเถ่าโกโมนี่นี่ยกมือ
ได้จ้า ฮะ ได้
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยพระอาจารย์จะเอาบอสโจเพราะว่าบอสโจเป็นหัวหน้าคณะใช่ไหม แล้วทีนี้พระอาจารย์ก็ขอคนหนึ่ง ผู้ใดมั่นใจว่าเถ่าโกโมอยู่นี่ บ่มีคนยกมือแม่
พอยุดหลายอยู่พอยุดอยู่แล
ขอ้คนหนึ่งขอคนหนึ่งศิลปินนะเป็นศิลปิน
ว พอได้เถ่ายังน้อยเนาะพ่อเนาะ
อาวุโส ที่เป็นหัวหน้า
อันนี้อุ๋งอิงนี่โอกาส
อันนี้ละพอยุดนี่ละ
คนไหน ขอเก้าอี้ให้พระอาจารย์ด้วยพระอาจารย์จะบวงสรวง เป็นพิธีกรเองบวงสรวงเองเฮ็ดเองเรียนเอง มา ตั้งไว้นี่ข้างหน้า
มันตามใจมันอยู่
เอาผู้ใด
อิงให้ยายไทยน้ำ
เฒ่ากู
ไม่มีใครยอมรับเลย
ใครอาวุโสสุดมีบารมีสุดแม่ติ๋มแม่ติ๋มใส่แม่ติ๋ม
คือรอแต่ว่า
มาอีหล่ะ
สุดยอดแล้วครับ
แทนบอสโจ
แม่กลับกล่องก่อนจ้ะ
ขอ ใบสีพญานาคที่เตรียมเอาไว้ นะ ขอใบสีพญานาคที่เตรียมเอาไว้แล้วก็ที่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อุ๋งอิงได้ฝากมาให้
แม่หน่อยบ่มา
เนาะเดี๋ยวกันได้ยืนให้ก่อน
ฮะ
บ่ต้องถอดมันดอกเป็นพิธีการกลางที่เรียกว่า คล้ายๆกับพิธีบ่ต้องถอดตัวอนุญาตเพิ่นสูงอยู่ ขอใบสีขององค์อิงมาให้เนี่ยกับของวัดโจเด้อ อันตกเป็นเลขศูนย์นั่น ผู้ชายคนหนึ่งเอาผู้ชายคนหนึ่งลูก เอาใครผู้ชายคนหนึ่ง ไม่เอาศิลปินที่แต่งชุดเอามาเลย ขอเจ้าหน้าที่เชิญ เทียนชนวน เอาจริงได้นี่เอาจริงไม่ได้เอาเล่น อันนี้ตัวแทนบอสโจ น้องอุ๋งอิงอยู่ไหนลูกมานี่
เอาอุ๋งอิงมาทางนี้หน่อยครับ
ปรารถนาเอาเด้อลูก อยากได้หยังบออุ๋งอิง เอาใบสีพญานาคอันเล็กทั้งหมดเนี่ยมาให้ศิลปินช่วยไปเชิญมาด้วย
บอสดีค่ะมา
ฮะ ไหนล่ะเจติมเราหามาไว้อยู่ตัว
อุ๊ย ยูทูบเบอร์แหม มาถ่ายยามเขา
ไหนเทียนชนวนอยู่ไหนเอามานู่นนู่นอยู่พุ่น เอามา เดี๋ยวเอา ลงมาตรงนี้ลูกมาตรงนี้ มาพี่มาพี่ลูกนี่ล่ะ มาพี่ ใช่ล่ะ ใบสีพญานาคมา เอามา เอานั่งเอานี่ไปลูกแล้วก็แจกเพื่อนทุกคนถือไป บ่เบิดกับบ่เป็นอย่างเด้อลูกเด้อน้อมใจกันเอา ขอเชิญ เดี๋ยวผู้ชายหล่อๆมาถือใบสีไว้ให้เพื่อให้เพิ่นจุดเทียน
ฮ้วย
อันนี้เป็นเทียนของ
ผู้ชายหล่อหล่อดอกบ่ได้แต่งชุดเดะ
พ่อโจเด้ออันนี้เป็นเทียนของพ่อโจ แล้วก็ คุณแม่คุณแม่เด้อเจ้าสีรวย จุดอันนี้น้องอุ๋งอิงจุดอันนี้ นะ ขอเจ้าหน้าที่มาถือไว้ให้เพิ่นหน่อย เอาจริงได้ป่ะนี่ เอาอัน
ผู้ใดพู้นน่ะ พู้น
มาลูกไหนเทียนชนวนแล้วเราบอกเอานี่ละนี่ละธรรมชาตินี่ละเจ้าละ อันนี้เป็นตัวแทนของ พ่อโจยมนินถึงว่าลูก เทียนชนวนที่มีการเป็นลูกในยุใส
เป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่ครับพ้อกันใหม่ครับ